สบายดีเนาะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่กลางนาเนาะอยู่ใจกลางนครหลวงเลย แล้วก็อยู่ใจกลางนครหลวงก็ยังมีนานะ แบบเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดนาแล้วก็มื้อนี้ก็ชวนน้องสาวมาเก็บเก็บหอยเนาะฮ้อนฮ้อนอีหลี อ่า นี่มันบ่อนอยู่เดี๋ยวนี้มันกลางนาอยู่ใจกลางนครหลวงเลยเนาะอ่าเบิ่งเด้อเบิ่งนางเพิ่นกำลังออกไปเลยนี่นะนามาทักทายสบายดีท่านผู้ชม
สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาพาทุกคนไปเก็บหอยอยู่กันนะ
อืม
จะเป็นอะไรไปเบิ่งกัน จะได้หลายจังใด
โอ้ โอ้แห้งเลยนึงอ๋อ
พาเข้าไป
<laughs> เข้าไปแล้วไหม
น้ำมันก็ลกว่ะ
เข้าไปเลยนะ
อืมก็ไม่ติงเลย
มีก็จะมีอย่างเนาะ <laughs>
ปลาขาฉัน
เก็บหอยเนาะเก็บหอยเก็บหอย
เข้ามาแนะ
เอ้ย
ว้าว
พระเอกต้องอยู่
มาเจอแล้ว
เอามาเบิ่งดูเอามาเบิ่งดูไปโอ้นี่เนาะเบิ่งหน้าดิดู <laughs> เดี๋ยวเขาไปถามเขาเจ้าเบิ่งว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังน่าจะเก็บหอยคือเดียวกันแหละเก็บหอยวะบ่แม่นบ่แม่นมาทุกมื้อวะมื้อวานก็คือหินนะมื้อซืนวะอ๋อเนาะเขาเจ้าก็มาเก็บหอยคือเดียวกันน้ำแห้งเบิดแล้วทีนี้นี่แหละน้ำแห้งเบิดแล้วเนี่ยเนี่ยคันน้ำบ่แห้งก็สิมีอยู่ได้เนี่ยเขาปาให้น้องสาวเก็บคนเดียวเนาะแล้วก็สิไปเบิ่งอันอยู่เหนือพุ่นน่ะทุ่งนาแล้วก็เบิ่งงัวควายอู้เมื่อกี้คือว่าลืมอ๋อยามมันแหละ สิไปเบิ่งเป็นงัวควายอยู่ทางอยู่ทางเหนือพุ่นน่ะบ่คิดเลยว่า <laughs> ใจกลางนครหลวง <laughs> ก็ใจกลางเลยนะใกล้มหาวิทยาลัยสิมีแบบสถานที่แบบยังคืออั่นธรรมชาติธรรมชาติคือบ้านนอกอะนะก็โอเคอยู่ได้แบบรู้สึกคิดฮอดบ้านนะโอ้ควายบ่โอ้ใหญ่ใหญ่อีหลีเว้ยตัวนี้เห็นไหมคือแม่ลูกอ่อนนี่แหละ <laughs> อย่าได้อย่าได้อย่าได้ <laughs> อย่าได้เนาะอันนี้ก็เป็นทุ่งนาเบิดก็เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดนาดอกแต่ว่ามันเป็นอันน่ะเป็นบ่อนเลี้ยงงัวควายนะเขาจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายอยู่เลยก็พอร้อยตัวที่ตัวทั้งบัดนี้อ่ะเขาเจ้าเฮ็ดหยังพูดไหนนั่นน่ะไปเบิ่งบ่เด้อเฮ็ดหยังก็เก็บเห็ดว่ะเอ้าบ่ได้ปลูกไว้เต้อันนี้นะ
บ่เห็ดธรรมชาติ
อ๋อมันออกเองเนาะ
เออเครื่องธรรมชาติเครื่องธรรมชาติอันนี้
เนาะคันเห็ดเฟืองอันเขาปลูกออกมันสิใหญ่กว่านี้แม่นบ่
เออใหญ่
อ๋อ
มันเกิดธรรมชาติดอกน้อย
เอาเอาเสื้อมันมาใส่มันก็ใหญ่คือกัน
แม่นว่ะ
มันบ่มีเสื้อมัน
นี่เนาะ
อืม
มันคือเดียวกันเลยนะแต่ว่าตัวนี้ตัวน้อยซื่อเนาะแม่นบ่
เออ มันดอกน้อยดอกใหญ่
เนี่ย
แบบเดียวกันหั่นละตัวนี้น้อย นี่มันของธรรมชาติเด้
แม่นตั้งเอามาปะจังซี่ให้มันออกเห็ดมาเลยว่า
เออ
อ๋อ
ตั้งเอามาปั่นเข้ามาปลาได้เก็บกินเฮ็ดจังซี่แหละ
อ่ามันออกเห็ด
คือเอามาปะให้งูให้ควายกิน
งัวกินกับงัวกินเห็ดเกิดจะกินเห็ด
อ๋อ
สองอย่าง
เดียว ได้ทั้งงัวได้ทั้งควาย
งัวกินเกิดเห็ดกับคนเก็บกิน
เคลียร์จังซี่บ่เจอตัวอีหยังได้วะ
เจออย่างไรมีแต่เกลือ
<laughs>
ย่านอย่างละ
นี่ก็มีแต่กระบงกือหั่นแหละกระบงกือน้อยหั่นแหละแดงๆหั่นแหละย่านงูวะ
บ่เป็นเขียดเป็นกบอีหยังก็คือสิมีจังซี่
เออบ่มีบ่อยู่ดอกจริงๆเจอเฮ็ดนี่แหละเป็นกระบุ้งน้อยกือน้อย
เป็นเฟิงก็เอาอยู่ตัวตัวอยู่น้านี่มาปลาเสนอเห็นปะ
อืม
โอ้
มันใส่โอแล้วก็มันได้
นี่เนาะเขาปะไว้แล้วก็มันมีอันเห็ดออกมานะเป็นเห็ดเฟิงธรรมชาตินะก็แบบคันงูควายมากินก็ให้งูควายกินแล้วก็คันแบบงูควายมากินกับมันป้ามันออกเห็ดแล้วก็เขาเจ้าก็มาเก็บเอาเนาะก็ถือว่าทำเป็นเห็ดธรรมชาติได้แบบนั้นโอ้ลักรถเขาซะบ่โอ้มีนกแดงนี่นี่เห็นบ่โอ้เจ้าของมันอยู่ใส่ก็ปล่อยใช่บ่ <laughs> นกนี่ <laughs> งง ทำทางงง What's up? What are you doing?
ยัง
งง
ว่าอย่าง
<laughs> เฮ็ด
เออเอาแบบภาษาอังกฤษ
บอกภาษาสเปนดิบ่ได้บ่เบิ่งโอ้ได้หลายได้ถือว่าได้หลายได้สำนี่นะ
ไปปิ้งกิน
เออธรรมดานะปวดหัวเอาดู
รอนะครับ
เออเนาะ
เฮ้ยร้อน
น้องสาวผมเองนะครับ อืมใครก็อยากจีบก็จีบนะขี้ข้านเด้อบอกก่อนเด้อ นอนตื่นสายเด้อ
สิบสองโมง
สิบสองโมงเออสิบสองโมง
เออโอ้เจ็บตีน
นอนตื่นสิบสองโมงทุกคืนนี่
ตื่นเจ็ดโมง
เอ้ยไม่สิบสองโมงกลางคืนสิบสองโมงตอนสาย
อันนี้เขาเตี้ยป่ะ
นะเขาละแม่เอาละก็คลิปนี้ก็สิมีแต่ซ้ำนี้แล้วเนาะเอ่อคลิปหน้าเขาสิเป็นลักอย่างคนอื่นเอ้ยบ่แม่นลักดอกคลิปนี้ก็สิมีแต่ซ้ำนี้แล้วเนาะ
หน้าเขาสิไปเตี้ยค่ะ
แล้วก็หอยหันก็เขาสิไปปะไว้แล้วก็สิปิ้งเนาะแล้วก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาแน่อืมเฮ็ดคลิปเกือบตายก็บ่มีคนติดตาม
เกิบ วางเกิบ
นี่อยู่พุ่นอยู่พุ่นเด้อบ๊ายบาย